เกม Forsaken เกมที่ทำให้คุณหลบแบบดิจิตอลแล้วก็ดิจิตอลอันนี้ไม่นับ ซึ่งเราจะได้เล่นเป็นผู้รอดชีวิตและฆาตกร ซึ่งเป้าหมายในคลิปนี้ผมจะมาเล่น Forsaken ทั้งหมด ยี่สิบ ตา จะเป็นยังไงไปดู ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย ถ้าพร้อมรับชมไปแล้วไปชมกันเลย เปิดมาตาแรกแล้วก็เจอกับวัน เอ็ก แน่นอนว่าหลังเข้าเกมมาผมก็รีบไปตามหาเครื่องปั่นไฟทันที นั่นไงเครื่องปั่นไฟ ส่วนใหญ่หน้าที่ของการเป็นผู้เอาชีวิตรอดส่วนใหญ่ผมก็จะปั่นไฟเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งถือว่าตานี้ฆาตกรตึงนะครับเขาสามารถจัดการคนแรกไปได้อย่างรวดเร็ว แต่แน่นอนว่าผมก็ไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่าคนจะตายกี่คนก็ได้ แต่ว่าผมก็จะปั่นไฟอย่างเดียว แต่ไอ้คำว่าอะไรก็ได้นั้นก็ทำให้ผมเหลือคนเดียว ซึ่งแน่นอนว่าผมเป็นคนสุดท้ายที่แตก ตาที่สองเราก็เจอกับวันเอ็กอีกแล้ว แต่ว่าเป็นผู้หญิงแทน รวมถึงตานี้ก็ได้มีผู้เอาชีวิตรอดอีกหกคน ซึ่งหน้าที่ของผมก็คือ การปั่นไฟ ปั่นเครื่องปั่นไฟแป๊บเดียวแล้วก็ปั่นเครื่องแรกเสร็จแล้ว เครื่องที่สองก็เป็นของผมอีกและด้วยอาการเดินล่อตีนทำให้ฆาตกรหันมาสนใจผม แล้วเขาก็ได้ตีร่างปลอมผม แล้วเขาก็เห็นผมตัวจริงแล้วก็มาไล่ฆ่าผม สุดท้ายผมก็ได้รับผลกรรมนั้นและในเกมที่สามเราก็ได้เป็นฆาตกรสักที ซึ่งเราเล่นเป็นคูคิสกินมา แต่ฝั่ง Survivor มีแค่น้อยมาก มีแค่สี่คนเอง และผมก็ไม่อยากเชื่อเลยเพราะผมฆ่า Survivor ไปได้แค่คนเดียวเวลาผมก็หมดแล้ว และในเกมที่สี่เราก็ได้เจอกับวันเอ็กอีกแล้ว รวมถึงตานี้มี Survivor อีกหกคน แน่นอนว่าเวลาเราเห็นเครื่องปั่นไฟเราก็ต้องเข้าไปปั่นทันทีเพื่อช่วยลดเวลาเล็กน้อยถึงจะแค่สี่วิก็เถอะ ซึ่งวันเอ็กคนนี้ก็ตึงพอสมควรเขาสามารถจัดการคนแรกไปได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาค่อนข้างโหดเลยทีเดียวทำให้ผมเหลือแค่เพื่อนอีกคนนึงฆาตกรก็ได้เข้ามาไล่ฟันผมทันที ซึ่งผมก็หลบแบบดิจิตอลแล้วก็หลบอีกที สุดท้ายเขาก็ไล่ฆ่าผมไม่ได้เพราะว่าเขาไปตีตัวปลอมจนเวลาหมด และตาที่ห้าเราก็ได้เป็นจอห์นโดพร้อมกับผู้รอดชีวิตอีกแปดคนตอนนี้พวกเขาตึงมากนะครับ เพราะว่าเขาสามารถก่อกวนผมได้ จนเวลาจะหมดเราก็โดนเชเลสกี้ไล่ตีจนเรานั้นหมดเวลาผมเลยท้อแล้วก็ยืนฟันเขา ตาที่ห้าเราก็ได้พบกับจอห์นโด skin อะไรไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อ พร้อมกับผู้เอาชีวิตรอดอีกหกคน จอห์นโดคนนี้เขาโผล่มาไวมากแป๊บเดียวเขาก็มาตีผมได้แต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกทำเอาผมค้างแล้วยืนนิ่งไปสักพักจนผมเน็ตหลุดจนตายเฮ้ยอีกทีก็มาตาที่หกซึ่งผมก็ตายอยู่ดีจากคลื่นดาบแล้วผมก็ช็อตตาย ตาที่เจ็ดเราก็ได้เจอวันเอ็กอีกแล้ว ซึ่งเจอวันเอ็กบ่อยมากเลยช่วงนี้ เปิดมาแน่นอนครับ ปั่นไฟ ช่วงนี้ก็มีแต่ปั่นไฟอะไรรอจนกว่าฆาตกรจะโผล่มา แต่หลังจากนั้นก็ไม่ต้องรอให้เขาโผล่มาแล้วนะครับ เพราะว่าเขากดออกเกมออกไปในตาที่แปดเราเจอกับเจสัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งเกมผมไม่เห็นเขาเลย ขณะใกล้หมดเวลาเจสันคนนั้นก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมา ผมก็เลยคิดว่าตานี้คงจะได้ฟรี และสุดท้ายเจสันคนนั้นเขาก็ไม่ไม่มาจริงๆ ตาที่เก้าเราก็ได้เล่นคูคิส skin มาเฟีย ความที่การนี้แก๊สตัวนี้โชคร้ายหน่อยเผลอไปติดมุมจนผมบีบคอเขาจนตาย แล้วผมก็ไปล่าคนอื่นต่อ แต่เสียดายสองวินาทีสุดท้ายทูทำมาแทงผมแล้วผมก็ขยับไม่ได้จนวินาทีสุดท้าย ตาที่สิบเราก็ได้เจอจอห์นโดนสักทีหลังจากที่เราไม่ได้เจอมานานพร้อมด้วยผู้รอดชีวิตเจ็ดคน แต่เราโชคร้ายหน่อยเราเจอพี่จอห์นโดเขาไล่ฟันก่อนเราเป็นคนแรกเลย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพี่จอห์นโดแกหายไปไหนแล้วเพราะว่าแก ยังไล่ผมอยู่เลยแล้วก็หายไปและเชลิสกี้ผู้โชคร้ายก็ถูกกระหน่ำแทงจนตาย และสุดท้ายเราก็ชนะมาได้ ตาที่สิบเอ็ดเราก็ได้เจอกับจอห์นโดอีกแล้ว ศึกจอห์นโดตัวนี้ตึงมากจนฆ่าแหลกและตายไป สองตัว ผมก็เจอพี่จอห์นโดตอน Last Man Standing แถมเหยียบเหยียบกันดากอีกทำให้ผมโดนตีเหลือนำรัวๆแต่เหมือนเราจะพลาดก็เลยโดนพี่จอห์นโดเกียจับตุยท้อง ตาที่ สิบสอง เราก็ได้เจอกับวันเอ็กอีกแล้ว พร้อมกับผู้รอดชีวิตทั้งหมด ห้า คน แล้วผมก็เจอพี่วันเอ็กผมก็เลยแยกร่างเงาได้หนีออกมา แต่เหมือนเขาจะรู้ตัวทันพยายามไล่ตามผม สุดท้ายผมก็หนีไม่พ้นครับ ถูกเขาเสียบดาบใส่หัว ตาที่ สิบสาม เราก็ได้มาเล่นเป็นเจสันบ้าง ซึ่งเชเลสกี้ที่บริหารพลังตัวเองไม่ดีก็โดนผมเสียบดาบใส่หัว คนที่ สอง ก็โดนแบบจัดหนักจัดเต็ม ซึ่งสุดท้ายผมก็ได้ไม่ทันจนเกมมันจบก่อน ตาที่ สิบสี่ เราก็ได้เจอกับจอห์นโดพร้อมกับผู้รอดชีวิตอีก หก คน จนจบเกมพี่จอห์นโดเขาก็ยังฆ่าใครไม่ได้ ตาที่ สิบห้า เราก็ได้เป็นฆาตกรบ้าง ซึ่งเหยื่อคนแรกคือทูไทม์โดนจัดการเป็นคนแรกเลย และคนที่ สอง ก็ถูกจัดการไปอีก ส่วนคนที่ สาม ก็ตามไป ส่วนคนที่ สี่ ผมฆ่าไม่ได้ ตานี้เลยก็แพ้ไป แล้วตาที่ สิบหก เราก็ได้พบกับวันเอ็กอีกแล้วและวันเอ็กก็ไม่อยู่นะครับ ซึ่งทำให้เขานั้นเด้งออกจากเกมทำให้เราชนะแบบงงตาที่ สิบเจ็ดเราก็ได้พบกับวันเอ็กอีกแล้ว หลังจากที่ผมเห็นวันเอ็กผมก็ได้โชว์สเต็ปจุกแต่เหมือนว่าเขากำลังสนใจแก๊สอยู่ ผมก็เลยยืนมอง ซึ่งจนแล้วจนรอดนะครับเขาก็ไม่สามารถฆ่าใครได้ ตาที่ สิบแปด แล้วก็เจอวันเอ็กอีกแล้ว พร้อมกับผู้รอดชีวิตอีก เจ็ด คนด้วยความที่เกมนี้มีแก๊สกับเชเลสกี้เยอะฆาตกรเลยยอมแพ้แบบอานาถตาที่ สิบเก้า เราก็ได้เล่นเป็นโนริ อย่าเชเลสกี้คนนี้โชคร้ายโดนรถไฟโทมัสชนจนตาย และด้วยความที่ผมประสบการณ์น้อยนะครับ ผมไม่สามารถฆ่าคนจนจบเกมได้ทำให้ตานี้ได้แพ้ไป และในตาที่ ยี่สิบ แล้วก็พบกับจอห์นโด ด้วยความที่ผู้รอดชีวิตมีทั้งหมด สี่ คนทำให้ผมโดนจ้วงไปเป็นคนที่ สาม ในที่สุดเราก็เล่น Forsaken มาทั้งหมด ยี่สิบ ตาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะ